สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch นะครับ ในวันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือฟอร์มของ Cade คันนิงแฮมนั่นเองนะฮะที่ดูแล้วตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเราต้องตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันคือความน่าเป็นห่วงของทางด้าน Cade คันนิงแฮมหรือว่าจริงๆแล้วเขาคือคนที่แค่เครื่องติดช้าเท่านั้น วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ กดกันทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือพวกเราด้วยนะครับอ่ะโอเค เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าฮะ เอาแล้วนะฮะ จากที่ผมเรียกได้ว่าจั่วหัวไปแล้วว่า เฮ้ย นี่มันน่ากังวลแค่ไหนนะครับสำหรับทางด้านของ Cade คันนิงแฮมนะในฟอร์มช่วง pre-season เพราะว่าอะไรเราถึงที่จะยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดฮะ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าทางด้านของ Detroit Pistons เนี่ยแข่งไปแล้ว สี่ นัดนะครับ แพ้รวด ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจขนาดนั้นไหมก็ไม่ครับ เพราะว่าทางด้านของ Milwaukee Bucks แม่งยังแพ้ติดๆกันเลยถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง pre-season เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันแทบจะไม่มีความหมายอะไรนะครับแต่ทีนี้ครับเรื่องที่น่าสนใจมันก็คือทางด้านของ Cade คันนิงแฮมฟอร์มมันจะ drop ไปหน่อยหรือเปล่านะครับขอใช้คำนี้ก่อนนะฮะซึ่งผมก็เลยไปดู YouTube หลายๆช่องจากฝั่งต่างประเทศมาเขาก็อาจจะมีการพูดถึงว่าเฮ้ยการขึ้นน้ำหนักถึงสิบปอนด์นะครับน้ำหนักแกไป build up มาน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาสิบปอนด์เนี่ยจะส่งผลให้ตัวเขามีการเคลื่อนไหวที่ช้าลงหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่เบาถูกไหมฮะทีนี้เราลองไปเช็คฟอร์มของ Cade ทั้งสี่เกมกันหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะฮะต้องเห็นเลยว่าเฮ้ยนิวยอร์กในเกมแรกแกยิงไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับยิงลงไปแค่นั้นเองฟอร์มที่ดีที่สุดก็เหมือนจะเจอตอน New Orleans Pelicans นะครับกดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเจอ โอ เค ซี เหลือแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และตอนเจอ Memphis ครับเหลือแค่ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือการยิงสามแต้มเนี่ยครับที่ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นจุดที่ผมสนใจครับว่าเฮ้ย เด็กกูนะครับเพราะใครที่ตามช่องนี้มานานเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าผมก็เป็นคนที่เชียร์ Detroit Pistons เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องนี้เราน่าจะนำมาพูดคุยกันว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับจากที่ผมลองไปเช็คหลายๆอย่างดูนะครับไปดูทั้งฟิล์มไปดูทั้งอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่าหลายๆครั้งเนี่ยการที่ Cade เข้าใต้ห่วงเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบโอ้โหรู้สึกว่ามันย่ำแย่ขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับ Cade ในตอนตอนนี้นั่นก็คือเรื่องการยิงฮะนะฮะคือเรื่องการยิงเนี่ยมันจะมีการ pull up สามแต้มบ้างแม้แต่การยิงช็อตที่มัน set up สามแต้มอ่ะบางลูกก็ยิงยิงไม่ลงหรือว่าการเล่น pick and roll แล้วการยิงสองแต้มแบบ mid range เนี่ยมันก็ดูค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วง pre season นะครับแล้วถ้าเราไปดู stat เต็มๆนะครับในช่วงที่มันเป็น pre-season เนี่ยในปีนี้เนี่ยครับเราจะเห็นได้เลยว่า field goal ของ Cade เนี่ยอยู่แค่ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามแต้มนะครับ volume เนี่ยเกือบจะแตะ หก ลูกต่อเกม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นห่วงสักหน่อยว่าเฮ้ยน้องจะเป็นยังไงนะ เมื่อเริ่มเข้า regular season ไป แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราต้องย้ำไว้ในใจเสมอนั่นก็คือจำได้ไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ขึ้นเหมือนกันว่าประมาณ สิบ นัดแรกเนี่ยโอ้โหทางด้านของ Cade คันนิงแฮมเล่นไม่ได้เรื่องเลยครับ จะบอกว่าเล่นไม่ได้เรื่องก็ไม่ใช่ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันก็คือ ยิงยังไงก็ยิงไม่ลงบางลูก wide open ก็ไม่ลงนะครับทำให้ field goal percentage ของแกเนี่ยดูค่อนข้างจะต่ำมากๆนะครับก่อนที่จะค่อยๆพัฒนาจน consistent และดูดีมากๆ เพราะฉะนั้นผมเลยตั้งคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะถามแล้วก็เพื่อที่จะบอกเล่ากับทุกคนว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ควรจะ panic ใช่ไหมนะครับเพราะเราก็มีบทเรียนรู้จากปีที่แล้วมาแล้วว่าเอ้ยหรือว่าแกเป็นคนที่เครื่องร้อนช้านะครับแต่เรื่องที่เอ่อ concern เนี่ยก็คือเอ๊ะเรื่องน้ำหนักของแกเนี่ยจะมีผลกระทบหรือเปล่าเพราะปกติแกก็ไม่ใช่เป็นคนที่เร็วมากๆแล้วแกก็ไม่ได้แบบ athleticism มากขนาดนั้นนะครับก็ต้องรอดูจริงๆฮะว่าฟอร์มอันเนี้ยของ Cade คันนิงแฮมเนี่ยพอไปผนวกกับช่วง regular season จริงๆแล้วจะสามารถเรียกเค้นฟอร์มกลับมาได้หรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมดูการยิงหรือว่า shot selection ต่างๆ มันไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่ามันไม่ลง นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูครับในช่วง regular season แล้วก็ต้องดูว่าทางด้านของ Cade คันนิงแฮมเนี่ยจะคุยกับ Dwane Casey ยังไง จะปรับตรงนี้ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่าแกคือหน้าตาของทีม Detroit Pistons ครับ และหลายๆคนทั้งโค้ชและผมว่าน่าจะทั้งองค์กรหรือว่า organization ของ Detroit เนี่ยก็อยากที่จะให้ทางด้านของ Cade คันนิงแฮมเป็น that man ฮะหรือว่าคนที่จะพาทางด้านของ Detroit Pistons เนี่ยเริ่มขึ้นสูงๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่น่า concern ผมก็แอบแอบหวั่นใจ ผมเลยให้เรื่องนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกัน สิ่งที่ผมทำได้ก็คือขอให้น้องเนี่ยนะครับสามารถกลับมาเนาะแล้วก็เล่นได้แบบเดิมมีความแม่นแบบเดิมในหัวผมก็ยังคิดอยู่ว่าอาจจะเครื่องร้อนช้านั่นแหละนะครับอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์เข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้เราพูดแค่ถึงเรื่องเกมบุกเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าอีก แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ